สวัสดีครับ อันนี้คือเพนียดเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เอามาเปิดขาย ก็คือว่าผมบ่รับงานสั่งทำนะครับ แต่ว่าบางตัวจะมีคนมาซื้อก่อนก็มีนะครับ อันนี้บ่ทันได้มีเจ้าของ ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งเบิดสุหม่องแล้วครับ อันนี้คือโอ๊กดำนะครับ โอ๊กไม้ขนุน ก็สิถ่ายอันช่วงโอ๊กให้เบิ่งก่อนก็สิถ่ายกลางแจ้งแน่นะครับ ต่อไปก็สิผมจะลองให้เบิ่งเลยนะครับ แล้วก็เบิ่งภายนอกมันไปนำจะได้ประมาณนี้ครับ ขั้นฟาดเหล็ก ปะทะไม้ใส่ลงไปครับ แข็งแรง ขั้นฟาดเหล็ก ใส่ไปถ้าบ่ได้ส่งเฮาก็ดัดเอาง่ายๆนะครับ เหล็กข้อดีของมันบ่มีหักครับ ไม้ขนุนบ่แม่นไม้เนื้อแข็งส่ำไม้ประดู่นะครับ แต่ว่าการใช้งานก็บ่แพ้กัน เพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดอกน้อยคักปานใดเห็นฟาดลงไปแบบนี้แล้วครับ ต่อไปความกว้างสามสิบนะครับ กว้างสามสิบ ความสูงผมจะวัดยาวรวมเลยนะครับ สูงสี่สิบ ขั้นฟาดกว้างยี่สิบแปดนะครับ ขั้นฟาดนะเหล็ก เหล็กขั้นฟาดมันสีดำ ช่วงชานยาววัดไปหาปลายเหล็กนะครับ สี่สิบเก้า บ่รวมไม้นะครับ ถ้ารวมไม้ก็สิห้าสิบสอง อันนี้ก็สีสภาพอีกมุมแจ้งอีกสภาพหนึ่งนะครับ ก็สิถ่ายโดยรวมให้เบิ่งนะครับ คนผู้ภาคก็ติดติดของของแน่นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือสภาพอบแกะไล่พ่อนกบ่มื่นพ่อนะครับ ที่กะที่แน่อยู่ ส่วนที่เฮ็ดยากที่สุดคือตัวกงนะครับ แล้วส่วนตัวกงที่เฮ็ดยากที่สุดก็คือพื้นมันนะครับ ตรงพื้นตรงง้อลวดนะ ผมบ่บ่ได้เอาง้อรอบเดียวแล้วก็เอาเสียกมัดนะครับ คือง้อลวดต่อลวดใส่เลย ติดเก่าแน่นคีมบิดออกก็บ่อยากออกครับ ติดแล้วติดเลย เวลาเอาใบไม้เพียดก็เสียบลงเลยแล้วครับ เสียบลงเหล็กนั่นแหละ ช่วงสปริงช่วงค่อน จะได้ประมาณนี้ ก็คือว่าผมบ่รับงานสั่งทำนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมบ่ค่อยมีเวลาแล้วก็บ่สะดวกนับปานใดนะครับ อันนี้ถ้ามีเจ้าของแล้วผมจะเขียนว่าขายแล้วนะครับอยู่ ตรงคำอธิบายนะครับพร้อมราคาทุกอย่างอยู่หั่น ผมจะเขียนไว้ตรงคำอธิบายนะครับราคาเพราะว่าจะมีข้อมูลติดต่ออีหยังผมอยู่หั่นติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ค นะครับจะมีลิงก์ผมอยู่หั่น ลิงก์ เฟซบุ๊ค จะแพ็คกล่องส่งให้ทุกอันนะครับส่ง อี เอ็ม เอส ส่งด่วนทุกอันนะครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งราคาแล้วถ้าว่าแพงบ่สมราคาก็ผ่านได้นะครับ ครับผมก็ เว้าตรงๆแหน่จักหน่อย เพราะว่ามัน ก็อยากให้ฮู้กันนะครับ โดยรวมจะได้ประมาณนี้แหละครับ คงเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้สามสิบว่าสิเอายี่สิบเก้า มันจะฟิตกล่องหวดนะครับเวลาคนส่งยันมันเป็นนั่นเป็นนี่แต่ว่ามันยี่สิบเก้าสามสิบน่ะมันใหญ่เลยเด้ครับแถวบ้านผมบ่ได้ใส่ใหญ่ปานนั้นเด้ ยี่สิบแปดถือกำลังพอดี ยี่สิบเจ็ดก็ยังใส่ยี่สิบเจ็ดผมก็ใส่กันนะยี่สิบเจ็ด ก็สิไทยใกล้แน่ไกลแน่เนาะครับ อันไทยนี่ห่มมันก็มืดไหมนี่มันเป็นน้ำอกดำคือจังได ไทยแกงแน่ก็จะได้ประมาณนี้ล่ะ ก็สิคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้เนาะครับผมก็สิขอจบคลิป แล้วก็ สวัสดีครับ